โซเฟียเตะกับอ่ะ เติ้ลโซเฟียเตะกับพลอยเหรอ
ครับนักกีฬาครับที่แข่งจบในรุ่นหญิง รุ่นบีรุ่นบีน้ำหนัก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กิโล นะครับอายุ สิบ สิบสอง ปีมารายงานตัวขึ้นรับเหรียญเวลานี้ครับ นักกีฬาหญิง รุ่นบี นะครับเด็กหญิงอาไทย การอาไทยทศ เด็กหญิงธนุตาเด็กหญิงพิมชนกเด็กหญิงสุชานาครับเรียนเชิญทำพิธีมอบเหรียญด่วน
รักตั้งใจ เข้าไปใช่ ระวังนะ ตั้งแขน
รักโซโซ
ต่อสิ ต่อ แรงแรงแรงหน่อยบัง แรงแรงหน่อย
รักคนหน่อย
หมอครับหมอเรียนเชิญ
เดเด บามมามาหน้าแขนเดเดบาม
เขาดีขาหน้า
บามคุณนั้นบามคุณนั้น เออเดเดบามเด เดเดเยี่ยมเยี่ยม แขนอะทำไมไม่ยก อ้าวแล้วทำไมไม่ได้
โหนโหน
หญิงครับหญิงรุ่นปียี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าด่วนครับด่วน
โอ้ไม่มีเสียงอะ
เดเดเด บัมเดเดบัม กรรมการนี่โคตรงี่เง่าเลยแม่งเหม่อห่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะเกาหัวมองไปไหน
นักกีฬาครับ รุ่น บี น้ำหนัก ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า รายงานตัวเดี๋ยวนี้ครับ ที่ท่านแข่งจบนักกีฬารุ่นใดที่แข่งจบเรียนเชิญครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะมาเลยครับ
บัมดีๆบัม บัมมั่นใจบัมมาเลย
อย่าหน
เออเดเดบัมดี
บัมตัวบัมบัม เขากันหัวแล้ว
บอลทุกทีเลย กันไม่ได้หรอบัมดีลูกบัมดี โอ้ย โอ้ยตามหน่อยบัมเอ้ยเมื่อกี้เสียดาย
ผีฟ้าป้า
เด็กหญิงพิมพ์ชนกสถาปนะรายงานตัวมอบเหรียญเดี๋ยวนี้ และเด็กหญิงหทัยการทองเทพ
แข่งแข่งแล้ว
ท่านไม่มาเราจะจัดท่านไว้ท้ายสุด นะครับถ้าเรียกอีกครั้งเดียวไม่มาท่านจะรับรางวัลอยู่ท้ายสุด
ไม่ติดหก
เด็กหญิงสรุตา
ห้าสิบกว่าคนน่ะแล้วไปอีกอ่ะ
บุญยะโลกนพงศ์
กี่คู่อ่ะ
เด็กหญิงหทัยการ
ห้าคู่รอบสามตกอ๋อ
ทองเทพ และเด็กหญิงพิมพ์ชนกสถาปนะรายงานตัวเดี๋ยวนี้ครับ
มันต้องชนะรอบสาม สามอายุต้องยอม เรารอดมาได้สองนี่ก็เก่งแล้ว อดแดก อดแดกอีกปีหน้าไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง แล้วก็ อ่า เราก็เป็นรุ่นแรกอีก หก
เอาใหม่เร็วๆมาเต็ม ปั๊มอย่าบูดิ
ลอกลอกไอ้ลากกัน เชงโกไปให้เขาตั้งสองแต้มนะบามเอ้ย เห็นพระอีเตะอยู่กับยิมสุไลรัตน์อ่ะ เห็นดูอยู่
โอ้ย
เออ เฟียเตะใช่ไหม
เปีย